เบื้องหลังหันหน้ามาให้หนูหน่อย นี่ครูกำลังยุ่ง
อันนั้นเปิดได้นะหนู
นะคะ โชว์เลยค่ะครูโชว์เลยค่ะครู นะคะผลงานอลังการงานสร้างต้องเอาตอนนี้แหละ ตอนที่เรายังไม่ได้จัด เบื้องหน้าและเบื้องหลัง before and after อันนี้ before นะคะ ยังไม่ได้แต่งนะคะ เดี๋ยวแต่งแล้วเราก็จะมีภาพนะ ถ่ายรูปสวยๆ วันนี้มีผู้สอยไหมคะพี่
ก็จะมีแบบสาธิตจ้า
ผู้สอยผู้สอย
เย็บมาไง
คะ
มาไงครับ อ๋อมากับ
สามีมาส่ง สุดที่รักยังไม่มา พี่ดามาตอนบ่ายค่ะพี่
อ๋อมากับดา น้องสากับพี่อะยังไม่ได้ถ่าย
คะ
เรายังไม่ได้ถ่าย เขาคิดเหมือนพี่นะพี่เอาตัวนี้มาพี่อยากทำแบบนี้ใช่ไหมพี่บอกพี่ไก่ได้ไหมทำตัวนี้เฮ้ยทำไมคิดแบบพี่ พี่ต้องเอาหน้าอย่างนี้ใช่ไหม เอาหน้า ยังคะ จะว่างยังคะ หนู
ไม่ว่างก็ต้องว่างใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงมีความรู้สึกว่าไงบ้างคะปีนี้อากาศดีเนาะ
อากาศดีมากเลยค่ะ คนสัมภาษณ์ก็สวยสวยคนที่มายืนข้างคนสัมภาษณ์ก็สวยส่วย
อ่า ใช ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อากาศดีแล้วก็คนเยอะมาก
ไม่ยอม
อาหารก็อร่อยทุกร้านเลย ขนาดยังไม่ได้ชิมทุกร้านนะคะนี่
ได้แค่ร้านเดียวใช่ไหมเออ
แต่อร่อยอร่อยค่ะอร่อยหมด <laughs> คนเยอะจริงๆค่ะ
แล้วครูทำมาวันนี้ครูทำอะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้ครูทำอะไรบ้างคะ น้องสาววันนี้ครูทำอะไรบ้างคะ
แกะสลักค่ะ
<laughs> แกะสลักอย่างเดียวเลยค่ะ แกะสลักอย่างเดียว
ไม่ใช่สลักธรรมดานะสลักอยู่ในใจเธอด้วย
อย่างเดียวอย่างเดียว หลายวัน
อ๋อเหรอ
<laughs> แกะสลักค่ะ ได้รับผิดชอบในส่
ส่วนแต่ดอก
วนเต็นท์วัฒนธรรมไทย ก็คือเป็นแกะสลักแล้วก็ร่วมกับคุณพินอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ได้รับความสนใจเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก
หนู
กรุณาดู
เคยเรียนกับครู
<laughs> ถ่ายรูปแบบปั๊บปั๊บปั๊บ
ครูพี่ยุพิน อยู่สองรอบ
อื
แอบนินทาแหมมีการแงะด้วย
ม
<laughs> ไปน่าจะ3 ปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนโคโรนา ตอนนี้ก็คือไม่ได้ฝึกมือเลย
ต้องเริ่มฝึกแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวโดนมีดบาดมือ
ต้องคื นครู <laughs> ต้องคืนครูหมดแล้วค่ะ
<laughs> ต้องฝึกแล้วค่ะ ต้องฝึกแล้ว
มันไม่มีเวลาจริงๆค่ะครู จริง เพราะว่ามันต้องมีเวลาใจเย็นๆนั่งชิวๆนั่นนู่นนี่ สมัยก่อนนะใช่
สายันสัญญานั่นเอง
สายอะ ต้องสั่นหัวด้วยไหม
สายันอุ้ยเดี๋ยวแกมาหานะเย็นนี้
เออเหรอ
โอเค
คงไม่มาเราคงไปเกิดใหม่แล้วล่ะใช่ไหมเหมือน
เนาะ
ผ่านหูผ่านตามายังไงไม่รู้อ่ะ
ก็ยังอุตส่าห์บอกว่าเขาทำไปแล้วไม่ใช่แล้วบอกว่าแงบแอปไว้
ก็บอกอยู่แอปไง
เดี๋ยวสิ ห้านิ้วยังอยู่ ห้านิ้วยังอยู่ไหมห้านิ้วอ่ะ
ห้านิ้วยังอยู่ค่ะ เหรอ
คนนี้เอฟเอ
แอปแอ ของแท้
เราไปโพสแล้วเนี่ยสองคนนี้แหละแข่ง
ใช่ แอปแย่ เนี่ยเขาต้อง วาดนี่จ๊ะตอนแรกก็ต้องก่อก่อนมันต้องเอาด้านนี้ก่อน
เหมือนแท้เนอะเหมือนแท้เนอะคุณไก่เมื่อ
รู้สึกผิดในใจยังไงก็ไม่รู้ค่ะครู
ถ่ายรูปหน่อยนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ค่ะได้ค่ะตามสบายค่ะ
อ้าวเข้าข้างหลังเหรอ
ทำไมหน้าเหมือนพี่ติ๋วจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรไดเหรออะไรได ใช่มือต้องเบาอ่ะมือต้องเบาอ่ะถ้าสมมติว่ามือไม่เบามันก็ ลำบากนิดนึงอ่ะเพราะว่า มันจะ เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมี
รูปนี้ได้เหมือนแม่วิชาการ
ว่าแหวกตั้งแต่ไหนก็ไม่รู้
ใช่โอ้แล้วใช่ใช่
เดี๋ยว
โอ้โห
ต้องบอกว่าไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเยอะเลยว่าเด้อ
โอ้ ไหนไหนไหน
เอา
ไอ้บอกว่านมโตนี่จับให้ถูกๆนะอย่าไปจับผิดนะ
แต่งง แต่งงอยู่แต่งงอยู่ แต่งอันนี้ ดูโนราของแท้นะของแท้นะคะของแท้ ช่วยแต่งตัว เครื่ององค์ทรงเครื่องนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ไปดีครับไปดี
ใบดีเพิ่ง จะมาถึงไง
มานาน
มานานแล้วโอเคไม่เห็น
เดินก็รอบ
โอ้ เที่ยวแร่รอบๆถึงจะลบมาแต่งตัว
มาตั้งแต่8 โมงแล้วครับ
มาได้8 โมง
เอา8 โมงแล้วทำไมไม่เห็นน่ะ
ตั้งแต่ 8 โมงเช้า
เดินอยู่เดินอยู่
อ๋อตอนนั้นกำลังหล่ออยู่เลยใช่ไหม
เดินอยู่เดินอยู่
ก็เลยมองไม่เห็น
เดินอยู่ อันนี้6:30 6:30ไม่น่าจะปิดท้าย
ไม่น่าปิดท้าย ใช่
ชุดนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่
โนราครับชุดโนรา
ชุดโนรามาจากภาคไหนคะ
มาจากภาคใต้
ภาคใต้ จังหวัดอะไรคะ
พัทลุงครับ
พัทลุงพัทลุงนะ
แหล่งกำเนิดโนราเลย แหล่งกำเนิดโนราเลย
แหล่งกำเนิดโนรา ใช่ไหมคะแล้วอันนี้ชื่ออันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เสิร์ชครับเสิร์ช
เชิดนะคะเรียกว่าเชิดนะคะ
เสิร์ช เสิร์ชโนรา
เชิดโนรา แล้วทีนี้ สมมุติว่าความภาคภูมิใจของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้ขึ้น เผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ยคือเราปลื้มอกปลื้มใจมากไหม
ปลื้มใจครับมีของดีต้องมาโชว์ออก
ใช่ไหม เหมือนกัน
นะ ครูสอนมาครูฝากมา
ใช่
ครูฝากมาต้องเผยแพร่
ต้องเผยแพร่ ใช่
วัฒนธรรม30ครับ
30 ปี
30 ปีรำมา30 ปี
โอ้เก่งเขาทุกอย่างทั้งแกะสลักทั้ง
เออใช่
แกะลูกไม้
แล้วก็ครูจัดมาให้ครับของครูชุดของครู นานแล้วครับนานแล้วนานแล้วก็ไม่ถึงของทำจากพัทลุงนะ
แล้วก็จะทำอะไรอีก แล้วทีเนี้ยสมมุติว่า ส่วนมากเนี่ยโนราเขาจะมีเป็นกลุ่มไม่ใช่เหรอคะ
กลุ่มได้เดี่ยวได้แล้วแต่ ครับกลุ่มได้เดี่ยวได้คนเดียวได้ครับคนเดียวได้
คนเดียวก็ได้ใช่ไหม
อยู่ที่ความสะดวกครับ
อยู่ที่ความสะดวก
ครับ
คือได้หมด
ได้หมดครับได้หมด
ค่ะ